คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะก็ใกล้เข้าสู่ช่วงสิ้นปีกันแล้วค่ะและอีกหนึ่งเทศกาลเลยนะคะที่ตอนนี้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำเค้กคริสต์มาสสไตล์ฝรั่งเศสกันค่ะที่เขาเรียกว่า Bûche de Noël ค่ะส่วนผสมนะคะว่าวันนี้เราจะต้องใช้อะไรกันบ้างค่ะนี่ค่ะ ช็อกโกแลตครีม ไข่ขาวน้ำตาลนะคะแป้งค่ะผงอัลมอนด์นะคะแล้วก็กลิ่นวานิลากับไข่ไก่ค่ะอย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมาตีไข่ขาวนะคะให้ขึ้นตั้งยอดค่ะ ส่วนไข่เรานะคะเดี๋ยวเราก็จะไปตีค่ะแล้วก็ใช้ความร้อนเนี่ยทำให้น้ำตาลละลายค่ะเราไม่ต้องการให้เขาร้อนมากนะคะเพราะว่าถ้าร้อนมากไปเนี่ยเดี๋ยวตัวของไข่เนี่ยมันก็จะสุกแล้วก็จะเป็นก้อนๆค่ะเราแค่อยากให้น้ำตาลมาละลายเฉยๆค่ะก็เดี๋ยวใส่ไปเลยนะคะ เอาแค่ให้น้ำตาลนะคะเริ่มละลายแล้วก็ตัวของไข่เนี่ยมีสีจางลงไปค่ะ นี่นะคะสีก็จะเริ่มจางละ โอเคค่ะ ลองเอานิ้วไปจุ่มๆดูนะคะโอเคถ้าไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราก็ เอามาตีต่อค่ะจนเย็นนะคะ โอเคค่ะ เราใส่ไข่ขาวนะคะลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งเลยค่ะ ให้เครื่องทำหน้าที่ แล้วเราก็ตีต่อ พอจับดูนะคะ ไม่อุ่นแล้วนะคะเท่ากับอุณหภูมิห้องแล้วเนี่ยก็เลิกตีค่ะแล้วรอให้ไข่ขาวเนี่ยตั้งยอดค่ะแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สังเกตดูว่าไข่ขาวที่เราตีเป็นเมอแรงที่ดีอะค่ะเขาจะเนียนแล้วก็มันเงาค่ะ มีไข่ขาวมีไข่แดงแล้วแล้วก็ นี่ค่ะ เราก็จะมาผสม แป้งกับผงอัลมอนด์ป่นเข้าด้วยกันนะคะ สำคัญมากเลยค่ะช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่ไข่ขาวลงไปนิดนึงในนี้ก่อนนะคะ เราก็ ค่อยๆนะคะตะล่อมให้เข้ากันค่ะอย่าให้ฟองอากาศที่เราตีเข้าไปในทั้งไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยยุบลงไปนะคะคุณผู้ชมขั้นตอนสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเราจะใช้พายตะล่อมให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมส่วนผสมเนี่ยมันฟูพองขึ้นมา เทขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเทของแห้งทั้งหมดลงไปค่ะแล้วก็ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันเบาๆนะคะ นี่ค่ะ พยายามอย่าไปตีอย่าไปคนเขามากนะคะกู๊ดเปิดเตาอบวอร์มไปแล้วนะคะที่อุณหภูมิประมาณสองร้อยองศาค่ะใช้อุณหภูมิมากกว่าอบเค้กนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะอบเป็นแผ่นบางๆค่ะ ทำเค้กโรลนี่ยุ่งยากพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ ปาดนะคะ ก็ไปสู่เตาอบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อบเลยนะคะ แล้วก็รอสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นละค่ะ ก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าระหว่างนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำตัวของไส้แล้วก็ตัวของไอซิ่งของเค้กกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราก็จะละลายช็อกโกแลตนะคะเราจะไม่ละลายใช้ความร้อนเยอะไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวช็อกโกแลตพอไหม้ปุ๊บมันก็จะขมแล้วก็เอามาใช้ไม่ได้เลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ อ่าเริ่มละลายแล้วนะคะพอจะเริ่มละลายแบบนี้ปุ๊บ นี่เลยค่ะเอาครีมนะคะ นี่ค่ะช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วนะคะทีนี้นะคะวิธีการผสมเนี่ยเราก็คนเป็นวงเล็กๆเบาๆแบบนี้ละค่ะให้มันเข้ากันค่ะ พอละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำให้เย็นก่อนนะคะเราค่อยเอามาใช้ค่ะคุณว่าก็พอดีกันนะคะกับตัวของแป้งนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นก็ คนช็อกโกแลตนะคะให้เงาก่อนค่ะ อันนี้นะคะกูดก็ทาบางๆค่ะแต่ถ้าใครชอบแบบเป็นช็อกโกแลตหนาๆเลยนะคะก็เอาตัวช็อกโกแลตเนี่ยไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะให้เขาเริ่มหนืดๆแล้วมาบีบลงไปก็ได้ค่ะ พอทาให้ทั่วเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ใส่สตรอเบอรี่ลงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะนอกจากนะคะสตรอเบอรี่เนี่ยจะเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะกับช็อกโกแลตนะคะ เขาก็ไปช่วยเพิ่มความหวานแล้วก็ ยังช่วยให้เราเนี่ยสามารถม้วนเค้กได้ง่ายขึ้นอีกนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของกู๊ดเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อุ๊ยสตรอเบอรี่ดิ้น กลับเข้าไป นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะวางใส่จานนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวครีมปาดหน้าเค้กกันนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าบัตเตอร์ครีมนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เนยกับไอซิ่งเนี่ยลงไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆใส่ช็อกโกแลตเนี่ยตามลงไปค่ะมันจะช่วยให้ หน้าเค้กเนี่ยไม่ละลายเร็วจนเกินไปค่ะแล้วก็เพิ่มความหอมความมันให้กับ เค้กขอนไม้ให้กับ log cake ของเราด้วยค่ะจะเรียกว่าเค้กขอนไม้ก็มีคนบอกว่าดูไม่ค่อยจะไฮโซค่ะต้องเป็น log cake log cake <laughs> ทำไม่เป็นเป็นคนเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะไอซิ่งละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับเนยแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะใส่ตัวของช็อกโกแลตเนี่ยแหละค่ะลงไปค่ะ เริ่มจากทีละนิดก่อนนะคะ ถุงบีบค่ะถุงบีบ กดปิดก่อน นี่ค่ะ หลายคนบอกว่าไม่เห็นสวยเลยไม่เหมือนขอนไม้ใช่ไหมคะเรามีเครื่องมือพิเศษค่ะนี่ค่ะส้อม นี่ค่ะคุณผู้ชม log cake นะคะเค้กคริสต์มาสจากฝรั่งเศสค่ะที่นอกจากจะทานอร่อยแล้วนะคะกูดว่าเนี่ยเอาไปใส่แผ่นรองเค้กแล้วก็เป็นของขวัญแทนใจนะคะให้กับใครก็ได้นะคะในปีใหม่นี้ค่ะช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่นะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะตอนนี้เดี๋ยวกูดขอเอา christmas log cake นี้ไปทานกับเพื่อนๆก่อนนะคะคุณผู้ชม